สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวจี้เครื่องราง รองเท้าโล่โครนะครับผมจี้นี้ผมโดนไปประมาณ หมื่นสามพัน กว่าเพชรนะครับผมความสามารถของจี้นี้นะเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาสเจ็ดสิบเปอร์ชาร์จโล่นะครับชาร์จสูงสุดที่สองขั้นนะครับเมื่อฉันก่อสร้างแลนด์มาร์คหรือตกแลนด์มาร์คของฉันก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เลือกย้ายไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษนะครับใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันก็จะมีโอกาส สี่สิบสองเปอร์ขังคุกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะ ทีนี้นะครับเหมาะกับการ์ดที่ไม่มีโครมป้องกันนะครับอ่าผมเนี่ยจะเล่นกับตำนานวีรสตรี Immortal Nike นะครับเซตที่ผมจะเล่นก็มีนะรองเท้าโล่โครนะครับผม เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ หมวกอัศวินไทเทเนียม แล้วก็การ์ดเชิญกับดักเดี๋ยวมาดูกันนะว่าจี้รองเท้าโล่โครถ้าเอาไปเล่นกับตำนานวีรสตรีอ่า Immortal Nike มันจะเป็นยังไงนะครับไปเราไปดูกันในเกมนะ มา เจอกับเดทนะครับผม เดทนี่ใส่ หมวกอัศวินกำแพงเหล็กมาใส่อุปกรณ์เขียนแบบเรือโจรสลัดมาใส่หมัดแมวเหมียวนักมวยนะครับ รองเท้าโล่สิบสี่วันนะว้าวอย่างโหดเลยนะครับเขาไม่มีกันวิกนะ เซตที่ผมเล่นเนี่ยก็ไม่มีกันวิกเช่นกันนะครับ ถ้าอยากจะเก่งขึ้นก็ต้องหากันวิกมาใส่นะ อ่า ไปหัวมุมหรือเป็นที่พิเศษนะเมื่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับฟับ ไปแดนของฉัน ฟับอืมกับดักมานะครับกับดักจากบัตรเชิญกับดักเนาะ ปาดาบ ฟับอืม ไม่มีอะไร <laughs> เกาะลอยฟ้าไม่เดินหน้าถอยหลังนะ ถอยสิบได้ ไปแดงของฉัน ปั๊บอืม กับดักมา ปาดาบ ไปมุมหรือพื้นที่พิเศษไหมไปนะครับว้าวก็ติดดีอยู่นะ อ่า ปั๊บ ไปแดงของฉัน เก็บดาบปั๊บ ปาดาบปั๊บอืมเดินหน้าถอยหลังนะครับ ปั๊บ วับ ปั๊บเก็บดาบ อ่าฐานโล่สองขั้นแล้วนะครับ อ่าเอาไงดี ปาดาบเนาะปั๊บเออไปมุมหรือเป็นที่พิเศษอู้ติดดีทุกคนไปมุมหรือเป็นที่พิเศษนะ ไปแถวปั๊บ จบ triple ไปเลย มา เจอกับโครนะครับผม ว้าว โครยังโหดเลยนะ ใส่ โล่พิทักษ์ราชายถูกเนเทศมาใส่เดี๋ยวนะ ใส่หมวกอัศวินไทเทเนียมใส่เกราะลอยฟ้าหลุมดำใส่ รองเท้าติดปีกโครนะอ่ะไปนะครับฟ้าบ เดินหน้าถอยหลังไหมเนี่ยไม่เดินนะครับ ฟ้าบ ไอ้แดงของฉันชาโล่ไหม ฟ้าบอ่ายังไม่ชาโล่นะ ถ้าเราปาดาบ ฟ้าบอืม ไปมุมหรือพื้นที่พิเศษกับดักยังไม่ออกนะ เขาเอาหลุมดำมา <coughs> เขาเอาหลุมดำมาฟ้าบยังไง มีอะไรนะ ถอยสีได้ไหม ออกเบิ้ลสอง วาร์ปดีไหมไม่วาร์ปนะ กับดักไม่ติดนะครับเลยวาร์ปไม่ได้ ต่อไปจะถอยเก้านะเก้าลูกเก้า ออกสิบเอ็ดโอ้โห เรียบร้อยทุกคน <laughs> เจอโคแล้วถอยไม่เอาเลยเลยนะอ่า สร้างแล้วกัน ไม่น่ารอดอ่ะ อืม ยังไง แปนติดโอ้โหแปนโคติดเลยจ้า อัญเชิญ สลับหลุมไม่ดีนึง อัญเชิญโอ้โห อ่าล็อกตัวใช้การ์ดนะ บัฟนี่ตัดการ์ดใช่ไหมโคอ้อเรียบร้อยนะครับ <laughs> โอ้ยสู้โคไม่ได้นะ มาเจอกับ อีโวเทพีไนกี้นะโอ้โหเขาใส่กันบิ๊กมาด้วยนะครับ นี่รองเท้ากักขังยูนิคอร์น หมวกระเบิดไทเทเนียม ก่อนไฟฟ้ารัดใช้ถูกเนเทศแล้วก็บัตรเชิญหุ่นเลกาฟองสบู่นะโอ้โหยังตึงยังตึง ฮะ ไม่ปาดาบ <coughs> เดี๋ยว อืมฉันไม่ปาดาบได้อย่างไร เออเคลื่อนย้ายไปแถวโอ้โหเก้าสิบห้าเปอร์ไม่ปาดาบทุกคน เออไม่เดินหน้าถอยหลังนะก่อลอยฟ้า อืมชี้ด้วย <laughs> ชาร์จโล่ กับดักมาไปมุมแวนยิบเสปะเนี่ยไม่ไปนะอ่า อืมเอาไงดีนะ เดินหน้าแล้วกันเนาะปั๊บ ปั๊บอืม ไปแดงของฉัน จาโลลุกเออ ป่าดาบอืม มาแล้วมาแล้ว โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะตัวอีโวป่าดาบนะแต่ ตำนาน เก้าสิบห้าเปอร์ไม่ปาดาบนะไม่ใช่ตำนานดิ ก็ใช่นี่หว่า <laughs> อะไรวะผมยังงงเลยวะเนี่ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน อืม เออใจเย็นใจเย็น เนเนเทศนะเนเทศเดี๋ยวเราปาดาบก่อนนะ ปั๊บอืมกลับเมือง ขังคุกมับไม่ขังนะ เชิญเออ ปาดาบไหม อ่า ปาดาบปั๊บอืม ระเบิดลง สบายสบายเมืองเราไม่แพงหรอก เออไปมุมไปนี่พิเศษไปนะครับไปนะ เมืองแพงอยู่ไหนเมืองแพงอยู่นู่นนะ กับดักว่าง เออไม่เดินหน้าถอยหลังโอ้ก่อไฟฟ้าผม <laughs> ไม่เอาอะไรเลยบัตรเลือกเคลื่อนที่เออ ถ้า ไปโอลิมปิกฟับอืม อ่า เปิดโอลิมปิกดิเออ ถอยหลังถอยหลัง อ๋อวับ ฟับเนเทศนะขังคุกมับเออ เราจะเอาไงจบบิ๊กไหม ฟับอืมกลับเมืองนะครับจะล้มก็ได้นะหรือจะจบวิกก็ได้ผมเลือกที่จะ อ่าจบวิกแล้วกัน <laughs> เออ ไม่ไม่เชิญไม่เชิญป่าดาบ ฟับอืมโอ้ยไม่เดินหน้าถอยหลังทุกคน อืม ก่อลอยฟ้าผมไม่ค่อยเดินหน้าถอยหลังเลย ไปแดงของฉัน ปั๊บอืมเชิญไหมไม่เชิญนะครับไม่เชิญ ป่าดาบ ฟับไปมุมหรือพื้นที่เศษนะเออ ไปแดงของฉัน ฟับอืม ป่าดาบ ฟับอืม มีอะไรมีอะไร สบายสบาย ถอยสองมานะเฮ้ยเขามีโอกาสจบ จบวิกได้ไหมเนี่ยมีนะ เบิ้ลทีนึงแล้วก็ <laughs> เออใช่ไหม ถ้าเบิ้ลปั๊บ ถอยสามเออกลางกุ๊กโอ้โหเงินไม่พอเชิญนะกับดักลงมาเด้งดึงโอ้โห สามสิบห้าเอ็มไม่เป็นไรไม่เป็นไร จ่ายจ่ายไม่เดินหน้าถอยหลังอีกแล้วโอ้ยฉันปวดใจกับไอ้นี่ <laughs> ปวดใจกับเกาะลอยฟ้าฉัน อืม มาเดินหน้าจะหลังเถอะเออเราจะไปขังคุกก็คืนนะ เขาขังคุกดีมากๆนะทั้งทั้งที่เปอร์เปอร์เท่าไหร่วะเนี่ยขังคุกเขาเนี่ย สี่สิบเปอร์อ๋อ เอามั่งเอามั่ง ขังคุกดีนึงนะขังมาขังกลับเออ ฟับ ยื่นย้ายไปแถวตัดเมืองเอาไหม ตัดเมืองก่อน ชี้ทำไมวะ <laughs> เออเล่นเป็นเราเล่นเป็นเพื่อน อืม กับดักว่างเดี๋ยววางก่อนล้างก่อนเผื่อ เผื่อทอยแล้วมันเบิ้ล เออไม่เบิ้ลนะ จบ triple ไปเลย ฟับอืม อ่ะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับรองเท้าโล่โครเนาะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ตกเมืองชาร์จโล่ สร้างแลนด์มาร์คไปมุมหรือพื้นที่พิเศษแล้วก็มีขังคุกเนาะ ใครที่ เล่นการ์ดที่ไม่มีโครมป้องกันสามารถใช้นี้ใช้จี้นี้ไปแก้ขัดได้นะอ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตามชมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย